รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึง100 ปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
ว้าวว้าวใครกันมานั่งเป่าปี่อยู่แถวนี้ เสียงปี่ช่างเย้ายวนเหลือเกิน เอ๊ะ ผู้ชายนี่หว่า ของโปรดข้าเลย
ระหว่างนั้นนางยักษ์ย่องไปอุ้มพระอภัยมณีหนีเข้าถ้ำแปลงตนเป็นหญิงสาวคอยปรนนิบัติอยู่มาจนกระทั่งมีลูกชื่อว่าสินสมุทร
สวัสดีทุกคน ตัวข้านี้มีนามว่าสุดสมิน สินสมิน สินสมุทร ถูกแล้ว ข้าเป็นบุตรของพระอภัยมณี และแม่ข้าคือผีเสื้อสมุทร อาศัยอยู่ในถ้ำอันกว้างใหญ่แห่งนี้
อ้าวสีสมุทรลูกแม่หายไปไหนมา แม่ก็พอตามหาตั้งนาน บอกแม่มาสิจ้าคนดี
เรื่องของกู
อะไรนะ ลูกพูดอะไรเมื่อกี้ แม่ไม่ได้ยินหูแม่เพี้ยนใช่ไหมจ๊ะ
อ๋อเปล่าจ้ะเด็ดแม่ ลูกบอกว่าลูกออกไปเล่นจับปลาอยู่หน้าถ้ำมาจ้ะ
งั้นไม่ต้องขอโทษขออภัยขอขี้ไก่มาใส่หัวเธอนะจ๊ะ ตัวเองเขาจะออกไปหาของป่ามาให้ตัวเองกับลูกกินนะจ๊ะ ระหว่างที่เขาไม่อยู่ห้ามออกไปนอกถ้ำเด็ดขาดนะ มิฉะนั้นจะเป็นอันตรายได้นะ เข้าใจไหมคนดี
ได้จ้ะที่รัก
สีสมุทรลูกแม่ ระหว่างที่แม่ไม่อยู่เชื่อฟังพ่อนะลูก
ที่รักจ๋าที่รักรักที่รักเหมือนที่รักรักที่รักไหม ถ้าที่รักรักที่รักเหมือนที่รักรักที่รัก ที่รักก็จะรักที่รักเหมือนที่รักรักที่รัก
จ้า
ไปจ้าที่รักไปไหนก็ไปจ้า
เสด็จพ่อ ลูกขอออกไปวิ่งเล่นข้างนอกถ้ำสักประเดี๋ยวได้ไหมพะยะค่ะ
ได้สิลูกพ่อ แต่ห้ามออกไปไกลนะ แล้วห้ามกลับมืด มิเช่นนั้นแม่เจ้ากลับมาจะต่อว่าพ่อได้ เอ๊ะ นี่มันโครงกระดูกมนุษย์และสัตว์นี่นา ทำไมมาอยู่ในถ้ำของเราได้ ไม่มีใครสามารถเข้ามาในนี้ได้นอกจากตัวเรา สินสมุทรลูกรัก แล้วก็ผีเสื้อสมุทร เอ๊ะ หรือว่าไม่นะ ไม่ ไม่นะ ไม่นะ
เสด็จพ่อเพคะ เอ้ย เพครับ เอ้ยพะยะค่ะ เสด็จพ่อเป็นอะไร ไปโดนตัวไหนมาพะยะค่ะ
สินสมุทรลูก ฟังพ่อนะลูก ตั้งสติดีๆนะลูก พ่อจะเล่าให้ฟังนะลูก เล่าจริงๆแล้วนะลูก ฟังนะลูก ฟังนะ ฟังฟัง
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเล่ามาเลย
แม่ของเจ้าไม่ใช่มนุษย์ แต่เป็นยักษ์ที่ใจดุร้าย พ่อคิดว่าพ่อจะหนีออกไปจากที่นี่ แล้วลูกจะไปกับพ่อไหม
เอาอย่างนั้นเลยเหรอเสด็จพ่อ
ใช่ลูก เราต้องหนี
เสด็จพ่องพ่อง เมื่อเช้าลูกออกไปเล่นน้ำปากถ้ำของเรา ลูกเจอนางเงือกด้วย ลูกจับนางมัดไว้ที่หน้าปากถ้ำเดี๋ยวลูกจะพาเด็จพ่อไปดูกันเผื่อนางช่วยเราหนีออกไปจากถ้ำนี้ได้
ดีเลยจ้ะลูก เรียกมาตอนนี้เลย
ฉันมีนามว่าฮิโนกิลอยมาจากถิ่นที่ญี่ปุ่นเอเชีย วนว่ายตามท่อน้ำเสียร่างกายอ่อนเพลียกว่าจะถึงทะเล เดียนตามหาพญานาคสุดแสนลำบากมหายากแค่เด แปซิฟิกมีพญานาคสที่ไหนต้องไปเมืองไทยถึงจะได้เจอ
Hey guys ข้านี่คือผู้ที่สวยที่สุดในแม่น้ำแห่งนี้ ว่ายน้ำเร็วสุด เซ็กซี่ที่สุด จริงไหมจ๊ะพวกเรา นี่พวกแก ข้าให้เจ้ามาเต้นนะ ไม่ใช่ให้มาลุมด่าข้า หมดหน้าที่พวกเจ้าแล้ว ออกไป
นี่คือเจ้าเงือกที่ลูกจับได้ที่ปากถ้ำของเราพะยะค่ะเสด็จพ่อ นางเป็นเงือกน้อยมาว่ายน้ำเล่นแถวนี้ ลูกเลยจับมาพะยะค่ะ
ถ้าเจ้าอยากให้ข้าปล่อยตัวไป เจ้าจะต้องพาข้ากับลูกหนีนางยักษ์ผีเสื้อสมุทรออกไปจากถ้ำนี้ให้ได้ เพราะลำพังข้ากับลูกสองคนไม่สามารถว่ายน้ำผ่านมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้ไปได้ เจ้ารับปากเราได้ไหมล่ะ
ได้สิจ๊ะ ข้าจะช่วยพวกท่านเอง แต่ท่านต้องใช้อุบายบอกให้นางผีเสื้อสมุทรหนีออกจากถ้ำไปให้ได้นะจ๊ะ แล้วอีก3 วันข้างหน้า ข้าจะมารอพวกท่านที่ปากถ้ำโอเคนะ
น้องนอนไม่หลับ หัวใจมันกระสับกระส่าย เหมือนคนไม่บาย ใจหายมาหลายสิบคืน หลับตาฝันไป ไม่ตกใจนะมีคนเอาปืน มายืน เอาปืนจ้องจะยิงตรงนั้น เอาปืนจ้องจะยิงตรงนี้
เสด็จพี่เพคะ น้องฝันร้ายเพคะ น้องกลัว น้องกลัวมากเพคะ
ฝันร้ายอะไรจ๊ะ เล่าให้พี่ฟังหน่อยสิ
น้องฝันว่าเสด็จพี่กับลูกศรีสมุทรหนีน้องไปเพคะ
คิดมากนะที่รัก พี่กับลูกจะหนีน้องไปไหนล่ะ แต่ฝันแบบนี้ถือว่าน้องต้องเคราะห์ร้าย เอาอย่างนี้น้องต้องไปบำเพ็ญเพียรถือศีลเพื่อสะเดาะเคราะห์7 วัน 7 คืน ที่กลางป่าภูเขาที่อยู่อีกฟากฝั่งหนึ่งของถ้ำเรานะ
งั้นน้องจะไปตอนนี้เลยพี่ เสด็จพี่เพคะ รับปากน้องได้ไหมเพคะ ระหว่างที่น้องออกไปบำเพ็ญ เสด็จพี่กับลูกของเราต้องอยู่ในถ้ำนี้เพื่อรอน้องนะเพคะ ข้างนอกมันอันตรายมาก อย่าออกไปเชียวสัญญากับน้องนะ
ไปเถอะจ้ะ เดี๋ยวพี่กับลูกจะอยู่ที่นี่รอน้องกลับมานะจ๊ะ
น้องนอนไม่หลับ
เมื่อบอกลากันเสร็จ นางยักษ์ก็เดินทางไปบำเพ็ญศีล โดยระหว่างที่บำเพ็ญศีลนั้น ด้วยใจที่ไม่สงบ คิดแต่ว่าเสด็จพี่สามีของตนจะเป็นตายร้ายดียังไง ก็นั่งสมาธิไปด้วยใจที่ไม่สงบ กระวนกระวายอยู่ตลอดเวลา ฝ่ายพระอภัยมณีและสินสมุทรได้นัดนางเงือกที่ปากถ้ำเวลารุ่งเช้าพอดี เมื่อนางเงือกมาตามนัดหมาย นางได้พาพ่อและแม่ของนางมาด้วย เพื่อที่จะพาพระอภัยมณีและสินสมุทรหนีออกจากถ้ำของนางผีเสื้อสมุทรไปขึ้นฝั่งที่เกาะแก้วพิสดารซึ่งมีพระฤาษีผู้วิเศษพำนักอยู่
ข้าได้มาตามที่เรานัดหมายแล้ว พร้อมกับพ่อและแม่ของข้า ท่านพร้อมจะออกไปจากที่นี่หรือยังจ๊ะ
พร้อมสิ ข้าอยากจะออกไปจากที่นี่เต็มทีแล้ว ก่อนที่นางผีเสื้อสมุทรจะกลับมาก่อน เพราะเราคิดว่านางคงไม่สามารถบำเพ็ญเพียรอยู่ได้ถึง7 วัน 7 คืนแน่ๆ
พระชมยงองค์อภัยมณีนาถ เพลินประพาสพิสดู หมู่มัดช้าง เหล่าฉลามล้วนฉลามตามกันมา คอยเคลื่อนคลาคลายคลาย ในสายชน
นี่ก็ผ่านมา5 วัน 5 คืนแล้วท่าน ข้าเหนื่อยเหลือเกินจะหมดแรงแล้ว
อดทนนะ เดี๋ยวนางผีเสื้อสมุทรจะตามมาเห็นก่อน สู้ๆพวกเรา
เสด็จพ่อดูข้างหลังเราสิ ทำไมน้ำมันกระเพื่อมเร็วและแรงขนาดนี้ เรารีบว่ายน้ำกันเร็วๆเถอะ ลูกว่าเสด็จแม่ต้องตามมาแน่ๆ
นั่นไงมาแล้ว นางมาแล้วจริงๆด้วยหนีกันเถอะพวกเรา
เสด็จพี่ เสด็จพี่กลับมาก่อน จะหนีน้องไปไหน เสด็จพี่ เสด็จพี่
ก็น้องไม่ใช่มนุษย์ น้องเป็นยักษ์ เรามันคนละสปีชีส์กัน ให้อยู่ด้วยกัน มันเป็นไปไม่ได้หรอก ตัดใจแล้วกลับไปซะเถอะ
ไม่เด็ดขาด ในเมื่อเสด็จพี่ไม่ยอมกลับไปกับน้อง น้องก็จะฆ่าทุกคนที่มันทำให้เราต้องพลัดพรากกัน โดยเฉพาะพวกเงือกตัวดี
หยุดเดี๋ยวนี้นะนางยักษ์ หยุดก่อกรรมทำเข็ญได้แล้ว ถือว่าเราขอเถอะ
มึงหยุดไอ้ฤาษีชีไพร กูรักลูกรักผัวกู กูต้องตาม มึงจะมายุ่งอะไรกับกู เป็นฤาษีก็บำเพ็ญศีลไปสิ อย่ามายุ่งกับเรื่องทางโลก มึงเหมือนกันเงือกตัวดี กูฆ่าพ่อกับแม่มึงแล้ว กูจะฆ่ามึงเป็นตัวต่อไป ตายเถอะ
หยุดเถอะนางยักษ์อ้วน ไม่ดูสารรูปตนเอง หยุดทำบาปทำกรรมได้แล้ว ในเมื่อเตือนกันดีๆ เจ้าไม่ฟังก็ต้องใช้วิธีนี้แหละ
อย่านะเสด็จพี่
อย่าหวาดกลัวฉันเลยได้ไหม ฉันไม่คิดจะทำร้ายเธอ แค่ได้เจอก็รู้สึกรัก รักเธอหมดใจ เห็นสายตาที่เธอมองฉัน ก็รู้ว่าเป็นเช่นไร เธอต้องฝืนหัวใจแค่ไหน ตอนอยู่กับฉัน ข้าสถานหัวใจแหลกลานเมื่อเธอจะหนี โอ้สุดชีวิตพระภัยมันนี่พี่คือดวงใจ แม้ร่างกายของข้าเป็นยา แต่ใจพักรักไม่เสื่อมคลาย อดตายไม่คิดทำร้าย กายพี่บอบช้ำกลับมาเถิดนะแก้วตาของข้าโอ้ดวงมณี ผีเสื้ออยากสียอมพลีทั้งกายใจไม่คืนค่า ร้องไห้วิงวอนน้ำตาเป็นสาย ไม่อาจเปลี่ยนใจได้เพียงรักกัน คนสังหารให้ตายก็ยังรักกันจากใจ ลมหายใจสุดท้ายก็ยังรักเธอ ไม่เสื่อมคลาย